สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านครับ สำหรับคลิปนี้ ผมมาอยู่ที่ บึงใหญ่ครับ จะมีรถอยู่นี่เยอะแยะมากมายครับ น่าจะเป็นจัก ได้ร้อยครับนับบ่ถ้วนครับ เยอะอีหลีครับ แต่ว่าตอนนี้ผมยืนอยู่ไกลๆนะครับอยู่คนละฝั่งครับ ที่รถเพิ่นอยู่ เบิ่งเด้อครับ เดี๋ยวขยายให้พี่น้องได้เบิ่งกัน นี่ครับ ภาพอาจจะบ่ค่อยชัดปานใดนะครับ เพราะว่ามันอยู่ไกลแฮง นี่ครับ ภาพ ไกลๆครับ ตัวนี้จะเป็น สายเขียวครับ3คันอยู่นี่ แล้วก็มี ซานี่ครับอีกคันหนึ่ง และจุดตรงนั้นครับ ดูครับอยู่ใกล้ๆพุ่นครับแมนเบิดเลยครับรถนี่บึงนี่นะจะเป็นพันๆไร่เลยแหละครับบึงนี่ วันนี้มาถ่ายให้พี่น้องได้เบิ่งกันครับแต่ว่าคลิปนี้เบิ่งไกลๆก่อนครับเดี๋ยว จะเข้าไปไกลๆก็ดียังหาทางไปอยู่ครับตอนนี้ เพราะว่าเพิ่นอยู่อีกฝั่งของ ผมยืนนะครับ ทีมงานเพิ่นเฮ็ดงานอยู่อีกฝั่งของที่ผมยืนอยู่คนละฝั่งครับผมเข้ามาคนละฝั่งยังหาทางเข้าบ่ทันได้ครับ แต่ว่ารถเยอะขนาดครับโอ้ เยอะจนนับบ่ถ้วนครับ เสียดายที่ถ่ายใกล้ๆให้เบิ่งบ่ได้ครับมันยังไกลครับตอนนี้ อาจจะเบิ่งไกลๆมั่ง นี่ครับฝั่งนั้น มีแต่รถงามๆเลยครับที่เขาตักกันอยู่ดี มีทั้งรุ่น8รุ่น10ครับ ส่วนรถดำก็มีแต่คันใหญ่ๆครับแห้งๆเป็นฮีโน่อีซู มิตซู เยอะแยะมากมายครับรถดำ6ล้อ10ล้อครับมีเบิด ทุกยี่ห้อครับ มารวมกันอยู่นี่เลยครับ ผมก็เพิ่งเข้ามาครั้งแรกเลยครับในบ่อตัวนี้ในอ่างตัวนี้ครับอ่างเก็บน้ำใหญ่นี่ครับ จะเป็นอ่าว ใหญ่เลยครับ แต่ว่าก็น่าเสียดายครับ โอ้ย เข้าไปว่าท่านใดครับ ถ่ายให้ เบิ่งกันก่อน แต่อยู่นี่ที่แถว ผมไอ้ถ่ายกล้องลงไปนี่นะครับเอากล้องถ่ายลงไปนี่ ก็ประมาณจัก10กว่าแล้วครับนี่ตั้งแต่พุ่นมาครับ อยู่นั่นเริ่มต้นเลยสองครับ รถขุดอยู่ฝั่งนั่นอีกครับ มีสอง แล้วก็จอดอยู่พุ่นอีกครับไกลๆพุ่น ประมาณจักสี่ครับ สามสี่ พุ่นครับ มีแต่ทีมงานรถเพิ่นเลยครับ เต็มเลย บ่ฮู้ว่าเพิ่นลงฝั่งใดครับ เพราะว่าผมเพิ่งเข้ามาครั้งแรกครับ หาทางเข้าบ่ทันเห็นอยู่ ยังหาทางเข้าบ่ทันเห็นอยู่ มาฝั่งนี้ เดี๋ยวคลิปนี้เบิ่งสั้นๆก่อนครับ ว่าเดี๋ยวผมหาทางเข้าไปก่อนครับ คลิปหน้าค่อยเจอใหม่นะครับพี่น้อง สวัสดีครับ